ก็สวัสดีทุกคนกันด้วย ก็เกม เกมอะไรวะ อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าก็มีผู้หญิง ผมทองกับชุด สีขาวลายดอกไม้ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไร แล้วก็มี คำสั่ง แนะนำวิธีการให้เราเล่นก็คือ ให้ใช้กรรไกรใช่ไหม เลื่อนขึ้น งั้นก็ มาลองดูกัน ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ตุ๊กตาตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา โอเค โอเคไม่โอเคละเชียร์โฆษณา อ่าโอเค โอเคได้กุญแจมาหนึ่งดอก เอาเข้าลาซาด้า ว้าย โอ้โหเข้าเกมใหม่เลย หวังว่าจะต่อจากเดิมนะคงจะไม่ให้เออ ผมได้ เริ่มทำใหม่ถึงจะ เพิ่งทำไปก็เถอะ โอเคมาดูกัน โอ้ทำใหม่ โอเคเลื่อนขึ้น ไวๆไวๆเลยครับ โอเคว่าจะมีหัวใจขึ้นแล้วก็มีชุด แล้วก็เขาก็ แนะนำให้เรากด ชุดสีแดงแต่ต้องดูโฆษณา เอาไปชุดอะไรดีเดี๋ยวขอเนี่ยมันมี สองชุดใช่ไหมสองชุดให้เลือก โอเคก็ ใช้ของฟรีไปก่อนก็มีชุดนี้ชุดนี้ เอาไปไหนดี เอาไปนี้แล้วกันโอเคไปต่อไป แล้วก็มีแบบ เขาแนะนำให้เราให้เราเลื่อน ไม่รู้ว่าคืออะไรก็ลองดู อ๋อโอเค เลื่อนเข้าเฮีย แขนหักแล้วมั้ง โอเคโอเค โฆษณา แต่นี้ต้องกดให้แม่นแม่นแม่น ชึบ โอเค แล้วก็มีกรอบ เอา ไม่ <laughs> ผมไม่แม่น เดี๋ยวบอกแล้วต้องเข้ามาอีกรอบ เฮีย <laughs> เดี๋ยวว่าต้องทำใหม่อีกรอบ เกมมันเกมไม่ save เลยเหรอดูก่อนดูก่อนดูก่อนก่อน เดี๋ยวเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด ต้องดูก่อนต้องดูก่อน มาดูซิว่ามันจะ save หรือเปล่า บันทึกความคืบหน้า หวังว่านะ โอ้ย เกินไปเปล่า โอเคก็ไปเร็วๆเลยแล้วกัน โอเคมามาก็จ้าโอเคเอาดิเอาดิ เอาค้างอะไรอีกเนี่ย โอ้โหเข้าลาซาด้า แม่ง บ่อยเกินไปแล้วเนี่ย บ่อยเกินไปละ เข้าใหม่ใช่ไหมโอ้โห นี่ขนาดตัวเดียวเนี่ย ที่มันเข้าบ่อยเกินไปเปล่า อุตส่าห์ใจดี อุตส่าห์ไม่ปิดเน็ตนี่ก็มาบ่อยเกินไอ้สัส นี่ โอ้ ฮะโอเคไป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  โอ้โฆษณาอีกแล้ว เพิ่งทำไปได้นิดเดียวเองอ้าวตอนนี้ ไปใน Shopee กดแม่นแม่นกดแม่นแม่นไอ้สัสไอ้เหี้ยเอาดิ แม่นไหมล่ะ อ๋อเป็นเกมสร้างตุ๊กตาโอเคโอเคตุ๊กตา เฮ้ ในที่สุด หนึ่งตัว เป็นไง โอเค สวยงามสวยงาม ไปดูโฆษณาไหมไม่ดูละเฮียขี้เกียจ ได้อะไรได้บ้านได้ผม โอเคเป็นเป็น ผมสลับตุ๊กตา โอเคมาอีกละ ไม่ได้ปะ ผมต้องกดให้แม่นแม่นแม่น ไม่ Shopee ก็ลาซาด้าไอ้สัตว์ อ๋อลงมาเดินได้ ไป เข้าประตูมิติฟูไปกดตัวไหนล่ะกดกดตรงบ้านนะ กดตัวไหน อืม แล้วก็มีคน จะไปไงล่ะ กด กด กดออกไป โอเค กดออก กดออก อ่า ก็ ไปแล้ว ไปแล้วจะทำตัว ตัวที่สอง อ๋อ นี่วันแรก โอเค อ๋อ เนี่ยเขามาซ่อม ซ่อมตุ๊กตา โอ้ หวัดดี อยากได้ผมสีชมพู โอเค จัดไป โอ้โห ไป ไป ไปโดน ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย อ๋อ ตัดผม โอเค ทำการตัดผมให้ ก็เสร็จแล้ว ก็เกลี้ยงไง อ่า โฆษณามา โอเค เอากดแม่นๆ แต่ผมใช้นิ้วโป้งกดด้วย โอเค เอา เอานิ้วชี้แล้วกัน จะได้แม่นๆ เลือกชุด อ่า นี่แหละ ใช้เลย เอานี่ ให้เอา เอา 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 มา แต่ผม สีชมพูมันต้องดูโฆษณา อ่ะผม ผมสีอื่นแล้วกัน เขามาซ่อม ซ่อม ซ่อมผม อ่า นี่ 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 อันนี้นะ นี่ นี่ เออ เข้ากัน เข้ากัน โอเค ก็เลื่อน อ๋อ โอเค โอเค เสร็จแล้ว โฆษณาก็มาละ เออ แต่อย่างไรโฆษณามันก็ดีนะ มันไม่ได้เป็นแบบวิดีโอนะ มันเป็นแค่ แค่ภาพ ถือว่าดีดี ดีอยู่ <coughs> โอเค แล้วก็ใส่กรอบ ให้มัน มันมีกรอบ อันนี้มันกรอบใหม่ กรอบใหม่ โทษทีนะ พอดีแบบ ผมสีชมพูแบบ มันต้องดูโฆษณา อ๋อ สองดาว <laughs> เชีย เนี่ยมาครับโฆษณา ดู ดูโฆษณาไปเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาได้ ได้รองเท้ามา รองเท้าสีชมพู โอเค ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ โอเค อ่า โฆษณามาอีกแล้ว ไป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 ต่อ ตอนนี้กี่นาทีละ โอเค แปดนาที น่าจะทำอีกสักตัวหนึ่งก็พอ
Not like this.
<laughs> โทษที โทษที
Surprise me.
สาวน้อย เซอร์ไพรส์มีอ่า อ้าว ต้องดูโฆษณาด้วยเหรอ เชีย อ้าว ไม่เป็น ขอโทษด้วย อืม อ้าว แล้วไงต่อหน้าจอ
Make my doll, please.
โอเค อ่า อยากได้รองเท้าสีขาว โอเค ใช่อะไรเนี่ย โจ๊กเกอร์ น่าจะแบบแต่งหน้าแบบจัดหนักจัดเต็ม โอเคแล้วไงต่อ เอาละ เอาเนี่ยต้องต้องต้องพ่น เอาดิเอาดิเออล้างหน้า ยังไง โอ้โหเชี่ย ชีพ่นพ่นพ่น อ๋อนี่ไงแล้วก็เช็ดหน้า โอเค เหมือนผมจะเผลอลบคิวไปนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น ช่วยอะไรดีให้มันเอาเนี่ยก็ดูโฆษณาแล้วก็เสียเงินเฮ้ย ถ้าผมมีเงินวะผมรวยวะเอาชุดอะไรดีวะ มามาชุดนี้ไม่เอา ชุดนี้ อ่ะผมกดเพื่อเพื่อเพื่อกดซื้อไปแล้ว อ่าหมดตูดดีครับ อ่านี่ดูดูโฆษณา อ้าว มันไม่ได้ดูโฆษณานี่หว่ามันแค่ดูภาพ ให้ดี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  เสร็จยังลูกพี่เสร็จยัง ผมสงสัยว่าตรงกากบาทน่ะเป็นเออ กากบาทหลอกหรือเปล่า กากบาทหลอกหรือกากบาทจริงวะ นั่นกดตรงไหนล่ะ อ่ะลองกดดูได้ไหม เดี๋ยวรอให้มันเล่นจบก่อนนะเนี่ย <laughs> เชี่ยกากบาทหลอก เชี่ยโคตรเหลี่ยม นี่ กากบาทจริงมันอยู่ตรงนี้เรากดตรงนี้อยู่ตรง มุมมุมขวาบนนี่ตรงนี้ กดแล้วนะเอาแล้วกดไม่โดนนะ โอเคโดนละ โอ้โฆษณาสองต่อ พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว เอาเอาชุดอะไรดีมันไม่สวยเลย เลื่อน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 กลับไปดิเอามันค้าง อ๋อได้ละได้ละ ชุดนี้ดีกว่า อ้าว เชี่ยงมาทีเกินใจเย็น อ่าชุดนี้ดีกว่า แต่มันชุดเดิมๆอ่ะอ่าเนี่ยเข้ากันดีเออ เอาผมอะไรดี แต่ตอนที่แรก ไม่มีผมงั้นก็เออไม่ต้องเอาแล้วกัน อยากได้รองเท้าสีขาวไอ้เชี่ย <laughs> ดูโฆษณาอีกแล้วเอายอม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 ทำเพื่อเด็กๆดูโฆษณาเพื่อเด็กๆว่าเขาต้องการรองเท้าสีขาวแล้วก็ต้องจัดให้เอาไป ไปยอมยอม ต้องยอมครับผม นี่ไงมัน มันแค่ดูภาพแล้วก็เราก็รอรอไป แล้วก็รอแล้วก็ดูโฆษณา Shopee มีการลดราคา วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้ทาง Shopee ทาง Lazada ก็จะมีโปรโมชั่นใช่ไหมโปรโมชั่นลดราคา ก็ลองไปดูได้นะครับผมที่ Shopee ก็ Lazada หรือแอปอื่นๆนะครับแอป แอปขายสินค้าออนไลน์ นะครับแล้วก็รอไปเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว อ่า เสร็จแล้วก็นี่เลื่อนมา ก็เลื่อนมา อ้าวมันไม่ตรงเลย ตรงนี้เออ แล้วก็ใส่เอออยาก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 โอเค โอเคได้ละ เป็นไงเออเราโฆษณามาอีกละเอ้ยแต่ส่วนใหญ่ผมเห็นแต่ Shopee ไป Lazada หายหายไปไหนวะ เนี่ยสิมันเป็นกล่อง นี่เออเข้ากันตรงนี้เข้ากัน นี่รู้เลยรู้เลย โอเคได้แล้ว สามดาวแน่นอนอ้าวอะไรวะ ทำไมได้สองดาว ไม่ลืมใส่ผมล่ะ <laughs> โอเคเราได้เออสร้อยสร้อยมาสร้อยเพชร น่าจะเพชรปลอม ก็ได้กุญแจมาสามอันนะไขอ่านี่เป็น เอ็ก โอ เอ็ก โอ ปาบปาบ โอ้แจ็คพอตแตกอ้าว โอเคได้เงินมาเยอะอยู่ โอเคได้ โอ้โหแล้วไก่ก็ร้อง
Beautiful.
นี่ได้ ถูกใจ ถูกใจ
Make me a doll, please.
เซอร์ไพรส์มีโบนัสเหรอโอเคโบนัสน่าสนใจ แต่โอเค สิบสามนาทีก็พอละ แล้วไก่ก็ร้องอ่ะโอเคก็ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว